สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นุ่นนิ่มพาคุณผู้ชมมาดูแฟชั่นพรมแดงในงาน Daradaily The Great Awards ครั้งที่ สาม ค่ะ เรียกว่างานนี้นะคะ เหล่าดาราซุปเปอร์สตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยตบเท้ากันเข้ามาในงานแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมนี่จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ แบรนด์เสื้อผ้าดังๆ ก็ขนเอามากันเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะสวยหล่อโก้เก๋กันมากแค่ไหน เดี๋ยวตามนุ่มนิ่มเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ ปิดท้ายภาพแฟชั่นในงานด้วยสาวแสนโซนตัวเล็กน่ารักอย่างสาวออมสุชา ที่วันนี้สวมใส่เดรสดำจากแบรนด์ดัง Disaya เปลี่ยนเธอให้ดูเป็นสาวเซ็กซี่น่าค้นหา ซึ่งสาวออมบอกว่าปกติแล้วไม่คุ้นตัวเองลุคแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นลุคแบบนี้ก็ดูสวยน่ามองไปอีกแบบนะคะ ชอบใจกดไลค์ให้สาวออมเลย
แบรนด์ Disaya เขาจะช่วยสนับสนุนอะไรเงี้ย ก็โอเคก็เป็นแบบ glitter ละกันเป็นแบบวิ้งวิ้งแบบเลื่อมๆหน่อยๆเป็นลายดาวอะไรเงี้ยค่ะ คือปกติจะลุคแบบออกหวานๆหน่อยวันนี้อาจจะแบบดูแบบทรงแบบเก๋ๆอะเก๋ๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สวยแพง แต่วันนี้สวยดูสวยคลาสสิกนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ปกติแบบไปงานอะไรอย่างเงี้ยพี่ออมแต่งแนวนี้หรือเปล่าคะหรือว่า
แต่งแนวไหนก็ส่วนใหญ่จะเบาๆ จะเป็นคนแต่งหน้าจัดมากไม่ค่อยได้
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนี่เขาสวยหล่อจัดเต็มกันจริง ๆนะคะ ซึ่งนุ่นนิ่มเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้แรงบันดาลใจดีๆ จากแฟชั่นพรมแดงในวันนี้แน่นอน แต่ว่าวันนี้ค่ะหมดเวลาของนุ่มนิ่มแล้วนะคะนุ่มนิ่มคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย